กันทั้งนั้นแหละก็เข้าใจเออก็เรียดได้ดีใจเห็นไม่ใช่อะไรก็แบบว่าเออเวลาเธอแบบขายของขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนก็แบบเออมาบอกเออฟอร์ดขายของเก่งขึ้นฟอร์ดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ตามดูอยู่พี่ก็พี่ก็ดีใจที่แบบเอออันนี้พูดแบบซีเรียสพี่ก็ดีใจที่เห็นเธอแบบได้ฟอร์ก็ได้พี่แพดดี้มาเยอะนั่นแหละฟอร์ก็ได้ติงมาเยอะนั่นหละได้อะไรได้ตะขาบเหรอก็ได้หลายอย่างอ่ะ ตะขาบใช่ไหม<ค>ได้ตหลัให้ใช่หไหมให้พูดได้ไหมล่ะบ <c oughs> <c oughs> อกว่าอย่าติดเล่นนะเดี๋ยวเพราะว่าเน,นี่ยคนข้อเสียของฟอร์ดมันอย่างหนึ่งคือมันชอบติดเล่นต้องก็พูดไปเรือ่อยพอนางพูดไปเรื่อยอ่ะคนก็จะแบบจับคําพูดนางไปมนโนอย่างนูน้นอย่างนี้อย่างนั้นหรืออะไรแต่ว่าในฐานะที่ดิฉันน่ะเคยคบกับนางใช่ไหมดิฉันก็จะเข้าใจจริงๆนางคนไม่มีอะไรหรอก บางทีนางฟิลนางเหมือนนางแบบสายคอนเทนต์ใช่ไหมเขาเป็นเขาเป็นเด็กสายคอนเทนต์เขาก็จะแบบ <Yeah. S 1> ชอบลงอ,นนอันนู้นอันนี้พอลงปุ๊บอ่ะคนก็ไปจับโยงอันนี้ไม่ได้พูดว่าจะปกป้องน้องหรืออะไรนะแต่คนก็จะไปโยงน้องว่าอเออแบบ,แบบนี้แบบนี้แต่เราเข้าใจว่านางเป็นสายคอนเทนต์อะไรที่นางลงนางทําแล้วมันเป็นแบบเออมันมีเอนเกจนางก็ทําตาม <c oughs> ฟิลลิ่งของนางอะไรอย่างนี้เราก็เข้าใจใช่ไหมอ่ะเธอทำเพราะอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะฝอเธอลองบอกคนดูสิ อ่าใช่ครับใช่เออแล้วก็อธิบายบ้างเวลาที่เออคนเข้าใจผิดมาคอมเมนต์อย่างน้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแก้มแดงนั่นเอไปทำอะไรมาเนี่ยเจ๊ไปทําอะไรมาเนี่ยแก้มแดงนั่นีอแก้มแดงอะไรเขินบ่หรือยังไงไม่เขินไม่เขินไม่เผินไม่เผินแยกแยะความรู้สึกได้ไม่เินทีกไม่เขินเธอทําไม มันก็ต้องมีย้อนอะไรไม่เพรอวไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยนั่นน่ะเขินจนตาแดงแล้วอ่ะก็ได้อาดูแต่สายตาพี่ก็ได้อ่ะเออพี่เหรอครับพี่ก็พี่เป็นรุ่นพี่เธอมาม่าน่ากินเนาะอด้เนี่ยสวยเหมือนเดิมเลยห้องนี้มันคุ้นๆเนาะ่ไหมใช่มันก็คุ้นหมดแหละถ้าว่าห้องพี่คุ้นห้องเธอก็คุ้นมันก็คุ้นหมดแหละมันจะไปไม่คุ้นอยู่ห้องเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอก เก่งเก่งับผมนะแต่แ่ไมพอเธอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอีพวกคอมเมนต์เนี่ยมันมโนไปถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันไปถึงนู่นถึงนู่นถึงนี่แล้วเนี่ยอีคนคอมเมนต์เนี่ยพี่น้องพี่น้องเออพูดให้บอกเขาทุกคนฉันไม่ติดนะพูดตรงๆว่าเออคุยกับน้องด้คุยได้พีเคกันอะไรการเพราะว่าไม่เคยมีความรู้สึกเกียดน้องเลยไม่เคยเกลียดน้องเลยพีเจาตรงๆไม่เคยเกลียดเลยเหรอไม่เกลียดไม่เคยเกลียด เกลียดจะไปเกลียดทาไมมันไม่มีเหตุผลให้คนต yo, ้องเกลียดกันถ้าพี่จะเกลียดเธอจริงๆพี่อันฟอร์เธอทุกช่องทางไปแล้วนะแต่พี่ไม่ทำเพราะว่าพี่ไม่มีเหตุผลว่าพี่จะต้องรู้สึกเกลียดอะไรเธอเราไม่ได้จากกันด้วยความรู้สึกที่อะไรที่มันเป็นแบบเรื่องที่มันแบบเธอก็ไม่ได้ทําอะไรให้พี่ี่หรือพี่ก็ไม่รู้นะว่าพี่ทําอะไรให้เธอหรือเปล่าแต่ว่าในมุมของพี่อะพี่รู้สึกแค่ว่าเก็ียมากแล้วเหมือว่าด้านเธอก็ค่อยไปอธิบายให้กับกลุ่มเอฟซีเธอแล้วการเธอก็ไปพูดแต่ว่าเกลียา อะไรนะเนีย่ยอย่าไปพูดอย่างนี้เธอติดเล่นอย่างเงี้ยเห็นป่าเนี่ยทุกคนดิฉันบอกเลยแล้วว่าฟอร์ดมันเป็นคนแบบเนี้ยแล้วเนี่ย<ช>แล้วแล้วเดี๋ยวมันพูดแล้วเดี๋ยวคนก็เอาไปปั่นนะ <c oughs> เออมันพูด,ม,พดมันพูดไปเรื่อยจริงมันพูดไปเรื่อย่ะเคินแล้วนะไม่เขยนไม่เขย<ว>เ,เจ๊ฟอยู่มาตั้งนานฟอร์ดจะไม่รู้ยังไงไาแบบเจ๊เก็บหน้าดึงหน้าเก่งไ,ไม่เขินเยป็นเขินเลยจะเขินทำไม เขินในฐานะอะไรอะก็จะต้องเขินพี่น้องไงไม่พี่น้องไม่ต้องยิ่งไม่ต้องเขินเลยอและยิ่งคนเคยรู้จักกันจะเขินไปทําไมเพื่ออะไรอ,อ่ะเออใช่ไหมเออแค่นั้นเลยอ่าทําไมแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยถามได้ไหมเนี่ยได้ถามได้หมดตอบได้หมดเลยได้เห็นข่าวอยู่เลื่อกอองแฟนใหม่แล้วเหรออืม ก็จบไม่สวยแต่ก็ก็ทําไมจบไม่สวยตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะความหมายถึงความสัมพันธ์ค่ะอย่ uh oh. เนี๋ยอย่าติดเล่นความสัมพันธ์ความสัมพันธ์จบไม่สวย uh huh. ก็จบไม่สวยก็จบไม่สวยไป <laughs> อ้าวทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้กินมาม่าเหรอกินมามา่าเพิ่งกลับมาวันนี้ไปอัดโหนมา<ห>นะไรคร<ะ>ับอัดโหนมาสังเทปไ,ได้กินข้าวกี่อชัยเอาอะไรให้กิน เอาอะไรให้กินไม่รู้ฟุตลองเืียผอมลงนะเนี่ยแอป <laughs> บีบหน้าช่ำเลยบีบหน้า <laughs> บีบหน้าให้ดูหน้ายาวๆทำไงก็ได้แอปมันดูแบบหน้ายาวๆอาแต่แต่ว่าแต่ว่าอะไรรอบนี้คือฝรดจะไม่มีทัวรใช่ไหมเนี่ย <laughs> ก็ไปก็อย่าติดเล่นสิแล้วก็อย่าพูดอะไรให้มันคุ้คมคือเพราะว่าพี่อะสามารถอธิบายและสามารถพูดได้ว่า เออพี่ชัดเจน<ร>ก็คือเป็นคนชัดเจนพี่ชัดเจนพี่เป็นคนชัดเจนนะ mm. พี่ก็บอกว่าพี่ไม่ได้เกลียดโกรธอะไรกับเธออืม mm. แลวคนเรามมันไม่ได้เกลียดโกรธกันน่ะต่อให้สถานะมันไม่เหมือนเดิมมันก็ไม่ได้มีเหตุผลที่อ่าที่เราจะคุยกันไม่ได้หรือว่าอะไรไม่ได้มันไม่มีถ้าถ้าสมมติมดตีนในทางกับการต่างหากถ้ามีคนบอกว่าเออเนี่ยน้องขอพีเคมาแล้วพี่แพรลี่ไม่กดลาบหรือว่า เนี่ยเออน้องพีเคได้แต่ทาไมพี่แพลรลี่นู่นเนี่ยมันก็คนก็จะมองว่าพี่ต้องมีซัมติงอะไรบางอย่างกับเธอก็คือยังโกรธเธอเกลียดเธอหรืออะไรแบบนี้พี่ก็แฟแฟพี่ก็เอาขึ้นให้ดูเลยว่าไม่มีก็คือไม่มีอ่ะแล้ว,แล,วแล้วไม่เกลียดใช่ไหมไปเกลียดทําไมไม่เกลียดแล้วรักไหมก็พี่น้องกันไง <laughs> ก็เป็นพี่น้องกันอเมก้กา oh ตอบนี้ ตอบอะไรถ้าให้รักก็คือถ้าให้รักแบบแฟนมันเป็นไปไม่ได้<อ>ถ้าร,รักแบบพี่น้องอ่ะเจ๊ก็ไม่กล้าตอบก็ถ้าเป็นพี่น้องอ่ะรักก็ <c oughs> เอ็นดูแบบพี่น้องเพราะว่าเป็นพี่น้องกันแต่ว่า <c oughs> ถ้าถ้าถามว่ารักแบบแฟนไม่ได้รักไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกันได <c oughs> ้ไหมเออพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดกับเธอเป็นแฟนตั้งแต่วันแรกที่พี่ตัดสินใจแบบมูฟจากเธอก็เราก็ไม่ได้เป็นแฟนกันได้ครับโอเคงั้น พี่พี่จ้างไหมเนี่ยจ้างจ้างฝอไปไลฟ์ขายผู้เรียนไหมเนี่ยจ้างอะไรจ้างเนี่ยในนา,นาแบบพี่น้องอย่างเงี้ยไลฟ์ขายผู้เรียนอย่างเงี้ย <c oughs> ดูก่อนเออดูต้องคิดเยอะด้วยเหรอฮะ<ห>ต้องคิดเยอะด้วยเหรอล้วดูวดูก่อนว่าคาดตัวแพงไหมคุ้มไหมแ <c oughs> พงเท่าเดิมเท่าเดิมเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันเออมาแล้วคุ้มไหมอะไรไหมทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วแล้วขอจะไปนอนไหนอะทีเนี้ยเมืองเจ็ดมีรีสอร์ทแถวนั้นไหม นี่ไงไอโรงงานไงโรงงานขายปลากลางเต็นท์นอนได้คนงานทั่วไปเ้วให้อีชัยนอนเป็นเพื่อนเออว่ะดีเลยว่ะดีนะมีพี่ชัยอยู่ไม่งั้นยากเห็นกินลรเลยสกหิวเลยอ่ะหาอะไรกินมเต็มตลาดอะไรนะตลาดอะไรที่เธอไปอ่ะตลาดรถไฟเหรอที่เคยไปอ่ะเออตลาดนั่นแหละไปเลยจ้าไปไปเลยจ้าเงนมาใต่ไปเลยจ้า เคยไปกับใครรู้ไหมหลอนก็ไปกับหลายคนแหละหลอนไม่ต้องมาแบบมาจะพยายามบิ้วหรอกหลอนก็ไปหลายคนอ,อ๋อไปหลายคนเออกับเพื่อนหลอนกับอะไรนะั่นเะน่ะเออเอามาน่ากินนะอืมอืมแต่เจ๊สวยมากเลยอะวันนี้ดูดีมากสวยทุกวันอยู่แล้วครับเพราะว่ามันคนรักตัวเองอืมฟอกก็เอกก็รักตัวเองเหมือนกันช่วงนี้ยรักตัวเองมากดีแล้ว เพราแบบเจ็บมายเยอะไงรักแบบนี้ไม่มีวันเจ็บปวดนะฟังคำพี่ไว้นะรักแบบนี้ไม่มีวันเจ็บปวดเป็นพี่น้องกันเป็นพี่เป็นพี่น้องกันก็ไม่มีวันต้องเสียใจแน่นอนเออพี่น้องกันเนาะแล้วพี่น้องแบบท้องชนกันอะไรเงี้ย พูดไปเรื่อยนะเนี่ยทุกคนเชื่อยังว่าฟอดมันเป็นคนพูดไปเรื่อยจริงๆมันพูดไปเรื่อยเลยอย่าคิดว่ามันแบบบางมุม่ะมันเหมือนโตนะแต่ว่าบางมุมมันไปเรื่อยอ่าเจ๊ก็จําได้เยอะหนิจำไม่เยอะคืออะไรจาเรื่องฟอดได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะคนเคยคบกันคนมันเคยคบกันเคยอยู่ด้วยกันมันก็ต้องรู้ว่าเออเป็นยังไงอ่าอ่่แต่ปะล่ะอ่าพี่ก็ต้องรู้ก็วอ่าเธอเคยคบกับพี่แตดแยกย้ายได้ พอไปดูมาฝฝั่ปกติฝอโดนด่านะแต่ทาไมคนนี้เจี๊แบปกป้องดีจังเลยปกป้องไงน้องก็ยังเด็กน้องเด็กกว่าเธออีกตั้งเยอะนะเธอพี่ก็ปกป้องอะพี่ไม่ปกป้องยังไงวันที่พี่ออกรายการอาจารย์ยิ้งแต่พี่ไม่ว่ารายให้เธอสักคำเลยนะฝอัพี่เคยว่ารายเธอไม่อาถ้าพูดแบบซีเรียสนะพี่เคยว่ารายให้เธอไปพี่ไม่ว่ารายให้เธอเลยอะไรมีขอติดเล่นแต่จริงใจ อ,อทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะสองหมื่นคนฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะเฮ้ยส่งของขวัญมาด้วยเด็กมันจะได้รู้ว่ามันมีคนส่งของขวัญมาค่ะทุกคนมีคนบอกว่าฝอยิ้มจนฟันแห้งเฮ้ยฝอฟันเยอะไงส่งของขวัญมาค่ะส่งของขวัญให้ด้วยครับส่งของขวัญให้ด้วยเอออ้อนที่อ้อนอ้อนเอฟซีเธอสิไป เอ้ยเจ๊ชอบรู้เนาะพอแบบมีลูกอ้อนมีอะไรอย่างเงี้ยฉันเป็นคนใส่ใจรายละเอียดกับความรักทุกครั้งค่ะไม่ใช่เธอทุกคนทุกคนทุกคนฉันจําได้หมดดีเทลอะไรของคนที่เคยเป็นแฟนฉันจำได้หมดไม่ใช่เธอพวกนี้เขาก็จำได้อะพวกนี้เขาก็จําได้เหมือนกันอทุกคนจําได้ทุกดีเทลเลยทุกคนทุกคนขนาดเท่าไหนอะไรยังไงเนี่ยจับทุกคนก็เห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ย นี่แหละนี่แหละคือนี่ไสมันทุกคนเลยดิฉันเรียกมันได้เพราะมันเป็นน้องดิฉันนะดิฉันมองว่ามันเป็นน้องดิฉันนะฟอร์ดเนี่ยดีหรอจีแน่ไหมอ่ะทุกคนเห็นมาอยังว่าเพราะมันเป็นอย่างนี้ไงเป็นยังไงมันเลอะเธอเลอะเธอเชื่อหรือยังทุกคนเชื่อดิฉันหรือยังอ่ะโอ้มุกใหญ่มากอ่ะใย่าั้ล่ะเชื่ออยังมุกในคอใหญ่มากเลยเนี่ยแหละเนี่ยนี่ใต่นาง อยากกินอยากกินคนเอ้ยอยากกินมาม่าอืมอืมเขินนี่เขินทำไมเขินเนี่ยไม่ได้เจอดาราเนี่ยเหเห็นทุกวันเขินทำไมอ่ะเห็นทุกวันอะไรเห็นที่ไหนคนมันต้องเห็นกันบ้างแหละข่าวเขอบเยอะขนาดนี้จะไม่เห็นเลยนี่มันก็ต้องเห็นมั่งเละอืมอืม สวยสวยน่ารักมากเ <_ d ata> ขาคุ้นของขวัญน,นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะคะแต่ว่าคนคนก็แบบรักเจเยอะนะมันเป็นเรื่องธำไมได้คนรักเราก็เยอะกอดคนเกลียดเราก็มีเราจะเอาชีวิตเราไปผูกกับคนรักเราเกลียดเรามไม่ได้นเนาะแล้วรักไหมล่ะฮะ <_ d ata> อะไรนะแล้วรัก <_ d ata> ฟอร์ดอย่าเลอะเธอ <S <S แล้วเดี๋ยวเนี่ยเธออ่ะพูดเล่นน่ะพูดได้แต่ถ้าเดี๋ยวข่าวเดี๋ยวคลิปตัดไปอะไรไปเนี่ยมันมันเดือดร้อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดือดร้อนเธอต้องมาพูดเธออ่ะพูดไม่ได้อีกจะพี่ต้องออกมาพูดแก้ให้อีฟอพฟอร์ดมีภูมิแล้วมันการมีภูมิกับการที่เราอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพี่ไม่อยากจะว่าเธอการที่เรามีภูมิกับการที่เรารู้จกนะักบริบทน่ะรู้จักจริงจังกับเรื่องที่ควรจริงจังมันคนละเรื่องกัน แล้วมีภูมิกับมีเธอไหนดีกว่ากันไปเรื่อยแล้วอฟอน์ไปเรื่อยเิยแฉะแล้วเนี่ยไม่ได้เจอนานนี่สมองหนักกว่าเดิมอีกไมกว่าจะเบาวกว่าเดิมน,นะมันหนักกว่าเดิมอีกแล้วทุกคนเอาเขาฟอนเลื้อยอาการมันหนักนนนกว่าเดิมอีกมันไม่ใช่มันไม่ใช่เบากว่าเดิมนะมันมันหนักกว่าเดิมอาการมาดูอาการป็ติอา,าอาการมันเลือ้อยเรื้อนตั้งแต่แบบสองสามนที่แล้วอ่ะมันหนักมะล่ะที่จยังบอกอะไรว่ามันหนักโอ้โห กวางหรือเปล่าอืมมีคนบอกว่าการมันขืนว่นะพี่เหรออดอืมปูเจชนะเจชนะสองรอบแล้วเก่งมากเลยทุกคนฝากกดติดตามช่องดิฉันด้วยนะคะช่องใหม่นะคะขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวปดอีกรอบหนึ่งปดจะไปทล้วนะโอเคเดี๋ยวปดจะไปแล้วนะวพ,ะนะพี่แพรรี่ไปเถอะ อยู่กับทําสิ่งที่ตัวเองรักอยู่กับสิ่งที่ตัวเองมีความสุขย้ําว่าพี่มีที่ดีใจทุกครั้งที่พี่เห็นรู้ไม่ได้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวของเธอแล้วที่ี่เห็นเธอมีประสบความสําเร็จเห็นเธอมีความสุขเห็นเธออยู่ได้แบบที่เธอแบบอ,อย่างที่เธอเป็นอยู่ทุกวันนี้ยมันดีมากๆแล้วมันดีมากๆในความรู้สึกพี่เลยนะเธอรู้ไหมจริงนะครับจริงอันนี้จากใจเลยนะอันนี้พี่ไม่ติดเล่นนะพ,พี่พูดจากใจเลยว่า จริงจริงน่ารักมากพี่เห็นเธอยังมีความสุขนี่รอยยิ้มทุกวันเห็นเธอแบบอยู่ในมุมของเธอในชีวิตของเธอแล้วเธอเป็นแบบเนี้ยดีมากๆเลยขอบคุณครับน่ารักที่สุดเลยน่ารักเหมือนเดิมเฮอดีน่ารักเหมือนเดิมดีมากไอเเห็นแบบมีอะไรขายอ่ะอยากกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอยังไม่ได้ปักตะกร้าอ๋อทําไมอ่ะมันปักได้ไหมอ่ะดูเข้าหมายยงรั์ปักไม่ได้อืม ชงเก่งนะชงเก่งนะแหมอะไรนะชงเก่งนะชงเก่งนะใครเนี่ยแหละเนี่ยแหละมิ้นเนี่ยชงเก่งมากเลยอืมอินเหรอเอ้ยยังไงเนี่ยทุกคนพี่คิดว่าสวยไหมอะ ถ้าถ้าพี่เพืนี่สวยกดกดกดหนึ่งมานั่นเป็นพี่สาวเธอฉันก็ต้องสวยสิน่ารักมากมุกใหญ่มากอะเนี่ยจริงสวยสวยแบบเหมือนเดิมเลยน่ารักเหมือนเดิมตัวเหมือนเดิมแบบภาษากระเทยหรือภาษาผู้ชายสวยเหมือนเดิมเลยจริงๆอันนี้พูดจริงจริงเลย๋อยอเว้น วันนี้ต้องไปแบบหาแบบเปิดเพลงเปิดอะไรฟังนะเพลอะไรแบบเพลงไงอะไรนะเพลงขอจะมีโอกาสไหมอะไรอย่างเงี้ยมันร้องต่อไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยอ่าเราอะติดเล่นไม่ได้เหรอติดเล่นไปเรื่อยนั่นแหละเป็นคนแบบชอบเล่นอะไรอย่างเนี้ยเล่นได้ไหมล่ะบางเรื่องเล่นได้แต่บางเรื่องก็เล่นไม่ได้อะอย่างเช่นเรื่องอะไรเล่นไม่ได้อะความรู้สึกเล่นไม่ได้ความรู้สึกอะไร เห็นความรู้สึกเล่นไม่ได้เอาแล้วแล้วพี่ว่าฝอไม่มีความรู้สึกเหรอก็มีก็สื่อสารแบบตรงไปตรงมาเต้ชัดชัดไปเลยเอารู้สึกอะไรรู้สึกยังไงก็สื่อสารมา uh, okay, okay. อา๋อ, <laughs> อ,อ,อทีเล่นอะเออออาสิสื่อสารมาสิแต <laughs> ยิ่งฉันเป็นพี่เธออ่ที่ฉันจะยิ่งไม่ต้องเกรงใจเธอนะขอฉันจะบอกให้ <laughs> แต่แต่ฝอก็กล้านะฝอกล้ากล้าเล่นนะ <laughs> เอาแล้วแต่เธออันนั้นเรื่องเธอเลย แต่พี่อ่ะพี่อ่ะไม่ต้องไม่ต้องนี่พอจะเด็กหรือเด็ดไม่เด็ดอะไรไงพอกล้าเล่นหมดแหละเออเออ,เอ,อ,เอ,อนอนดึกไหมช่วงนี้เนี่ยนอนดึกทุกวันเพราะไทติ๊กตอกอ็อกช้ำเออเฮเดี๋ยวจะไปเปเดี๋ยว,วจะไปหาเปผู้ชายแล้วเอ้อ เจ้หัวใจมันมันไม่เจ็บบ้างเลยเหรอไม่เจ็บเจ็บประมันไม่ได้บวบกลายเสียหายอะไรยังอยู่เหมือนเดิมเฮ้ยดีเนาะดีดีดีไม่ต้องไปเจ็บด้วยล่ะมันไม่รู้สึกแบบอกหักอะไรี้บ้างเหรอยังกินข้าวแทบอยู่เลยอกหักมันก็รู้สึกเสียใจมันก็รู้สึกแต่มันแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่ดีว่ะเจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดเจ็บนิดเดียวเนี่ยเคยตั้งแรงหนะเจ็บเจ็บนิดเดียวเหรออือโอ้แปกเนาะเจ็บแป๊บๆนะเจ็บแป๊บๆเจ็บแป๊บเดียว ให้สอเจ็บนานนึ่งเลยวะอือกล้าเนาะอืมเนาะนะไปึ้นกับเจ๊จอ้อให้เจ๊จอ้อสอนไปไปให้เจ๊จ้อสอนไปอือดีดีดีเมื่อกี้ว่าจะพูดะไรว่าลืมนะลืมละทุกคนคะ่ะอย่าลืมกดติดตามช่องหนูด้วยนะคะขอกดติดตามหน่อยขอกดติดตามหน่อยขอบคุณคะ่ะอย่าลืมซื้อกาแฟนะครับ ไม่ต้องซื้อยังตักตะกร้าไม่ได้อยากกินอ่ะทำไงดีอยากกินก็คื้อติขายอุ้ยเหรอขายเหรอกินฟรีไหมเหรอกินฟรีได้ไงล่ะของซื้อของขายอยากกินฟรีอ่ะขายค่ะเอขายืนม่มเด็ของซื้อของขายไื่อ,อง,งไหนอะ่ะไปเข้าไปในโนนบ้านฟ้านโนนไ,ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวทำลุงดีวิรงวิตตีขายหมดแล้วพี่อะไรนะลืม เป็นแฟนเก่าก็ขายให้ได้อ้าวําลังเก็บเงินเงินมันไม่มีแฟนเก่าแฟนใหม่ค่ะโอเคๆๆลูกค้าใครเป็นลูกค้าพี่ก็ขายให้หมดขอดลืมมาชื่อแอปแอปชื่ออะไรนะแอปฟ้าชื่ออะไรนะลืมผะชื่ออะไรที่รักที่รักอะไรสักอย่างน่ะลืมมันเปิดดูมันเด็กงงงงเด็ดเดแอบปะล่ะมึงไปเรื่อยมันหลอนปอยมันหลอน ร้อนแต่ก็น่ารักเหมือนเดิมมั้แหละชมตัวเองค่ะ <laughs> อ๋อไม่มีไม่มีใครชมก็ชมตัวเองเ่ะเนาะนี่เห็นคนชมเยอะอยู่นี่มีคนชมเยอะแล้วเนี่ยอก็น่ารักเหมือนเดิมมัแหละเอออันนี้คือคนอื่นเขาชมเราหรือเราชมตัวเราเองชมตัวเราเองสิอ๋อ,อนะน <laughs> อหนใหญ่เราดีเอออะไรใหญ่เรลอดีคืออะไรใหญ่เหลอดีหมายถึงว่าตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ อือน้ำหนักขึ้นแล้วดูใจตัวเองบ่อยอุ้ยแบตจะหมดเจ๊แบตพอจะหมดแล้วเออไปชะร์จแบตก่อนอุ้ยทันวันยเนี่ยแอดมินดีไซนมันก็ไม่ตื่นเนีน่ยม,มันไม่มีคนกดเข้าไปซื้อหรอปักหมุดคนมันก็ไม่ซื้อหรอกแล้วกุจะให้ไปขายของมันก็ไม่ตื <c oughs> ่นกักนเหนื่อยกับเด็กจังเลย ไม่ไม่ตื่นมีคนบอกว่าให้ปลอบพี่เขาหน่อยอุ้ยเจ๊แข็งแรงจะตายไม่ต้องปลอบปลอบทำไมพี่ไม่ได้เป็นอะไร <Okay. S 1> ปลอบทำไมปลอบปลอบอย่างเดียวไม่เป็นหรอกอออืมปลอบอย่างเดียวไม่เป็นหรอพี่บอกเลย จะนอนตอนไหนครับเก๊ไม่พี่นอนดึกเดี๋ยวพี่ก็นู่นนี่นั่นของพี่ไปอันนี้ถามตรงๆอ่ะชินชินไหมเนี่ยเรียกพี่เนี่ยควรอยากให้เรียกด้วยงจะก็จะได้ชัดโอเคโอเคพี่ยังแทนตัวเองว่าพี่ได้เลยอ่พี่ยังเรียกตัวเองว่าตัวพี่ได้เลยอเครับเดี๋ยวเดี๋ยน้องเดี๋ยวน้องฟอร์ดไม่แต่ว่าเธออ่ะมันต้องพูดแบบที่มันมาจากใจไม่ใช่พูดแบบติดเล่นเอ้า เข้าใจไหมมันต้องเธอต้องพูดมาจากใจเธอที่เธอเรียกพี่ที่เธอเรียกพี่ว่าพี่เพราะว่าเราเป็นพี่น้องการเธอก็จึงเรียกพี่ว่าพี่ไม่ใช่ว่าเธอเป็นเรียกเพราะว่าเธอแบบติดตลกไม่ติดตลกพูดจริงก็เรียกพี่แพรดี้เนี่ยพี่เรียกเธอว่าฟอร์ดหรือพี่แทนตัวว่าพี่เพราะพี่รู้สถานะไงว่าเออพี่เป็นพี่ครับครับเออครับพี่ แล้วถ้าเธอแยกแยะได้อย่างเงี้ยพี่ไม่ติดเลยนะไม่ติดว่าเออเราจะแบบสามารถคุยกันหรือว่าเอาเอถ้ามีเรื่องบางเรื่องให้พี่ช่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ยินดีโอเคดีเลยลเออพี่ยินดีเสมอได้ครับได้เลยอะไรได้เลยครับได้เลยอืมมันเนี่ยกินมามานานแล้วนี่มันจะหมดแล้วอืม หมดแล้วมาม่าหมดแล้วแล้วหมดใจหรือยังอะไรมาม่าหมดแล้วแล้วหมดใจหรือยังหมดใจกับใคร <c oughs> อ่ะอ่ะถ้าพี่ถ้ามโนสมัยถ้าเธอหมายถึงเธอตัวเธอถ้าพี่มีใจให้เธอพี่จะเลิกกับเธอได้ไงอะไรนะเจะเลิกกันได้ไงถ้าสมมติว่าเรายังรักกันอ่ะพี่จะสามารถเลิกกับเธอได้ไงเอาไม่มีใจแล้วเนี่ย และมันจะมีอยู ar, yo, ่ไ so, ด like, oh ้ไงถ้าสมมติว uh ่าพี şey> uh, ่ย да ังมีอย like, ู่สมมติว่าพี่ยังมีใจให้เธออยู่แล้วพี่จะไปมีแฟนแฟนใหม่คนที่พี่เพิ่งเลิกได้ไงถ้าทําแบบนั้นอ่าโอเคโอเคอเอ้าวเอออ้าขันหัวเลยอ่ะอ่าเธอไม่เข้าใจอะไรสอดอ่ะเธอลองลองถามพี่มาตรงๆเธอลองพูดแบบตรงๆแบบอะไรที่แบบที่มันแบบ กูไม่ได้ทําทรงมึงอย่ามาบอกว่ากูทําทรงอันนี้กูพูดมาจากใจกูมึงต้องการให้กูทําอะไรมึงต้องการให้กูมาเล่นเป็นอะไรอะกูถามที่ที่มึงมาคอมเมนต์เนี่ยมึงต้องการให้กูมาเล่นเป็นอะไรเป็นตัวตลกของพวกมึงเหรออะกูถามเอออย่าตลกนะซีเรียสมึงก็แบบกูไม่อยากซีเรียสเพราะว่าน้องอยู่ด้วย้องให้กูมาเล่นเป็นตัวตลกกับพวกมึงอย่างนงี้เหรอเฮ้ยวีดีแล้วใจเย็นสิไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยมึงมึงบ้าหรือเปล่าใจเย็นใจเย็นกูไม่ใช่พวกมึง จะร่มๆงีกูลองกับน้องกูด่ามึงได้ครึ่งชั่วโมงกูก็ด่าได้นะกูบอกใช่ร่มร่มอ่ะร่มแต่ว่ามันก็คือต้องแยกแยะไงใช่ไหมมันไม่ใช่เราอ่ะฟอร์ดอย่าไปมีความรู้สึกหรืออย่าไปมีความสัมพันธ์ที่เอาความเห็นคนอื่นมาเป็นเกณฑ์มันไม่ได้นะเพราะว่าที่สุดท้ายแล้วมันจะทำให้เราอ่ะลำบากอ่า แล้วเธอจะไม่รู้สึกว่าเธอเป็นตัวของตัวเองบ้างไหมเนี่ยถามจริงเนี่ยคอเนต์เจ์ฝเป็นคอมเมนต์แล้วเธอมามาแบบเ,ออเธออ่านคอมเมนต์แล้วเธอมาแบบไปตามคอมเมนต์น่ะไม่ไปหรอกฝอฝอก็เป็นตัวของฝอน,นี่หละฝอจะตามทําไมอ่ะเธอพี่แบบอยากให้เธอเป็นตัวของเธอแล้วก็ฟังความรู้สึกนึกคิดของตัวเองให้มันเยอะๆไม่ใช่ว่าเอาความคิดคนอื่นมาเป็นเกณฑ์เขาอยากให้เราเป็นอันนั้นอันนี้มันไม่ใช่ไม่ฝอไม่ตามหรอกฝอโตแล้ว ก็ดีถ้าเธอทําได้อ่ะมันก็ดีพี่ก็จะดีใจเลยทำไมเราควรมีความสัมพันธ์ที่เราเป็นได้เป็นตัวของตัวเองใช่เปล่าใช่ครับอืมอะไรเปล่า <laughs> พี่ก็เจวีนไงไม่เนี่ยแบบพอพี่พูดแบบเนี้ยเธอก็หาว่าพี่วีนใช่เะละ่ะวีนเก่งแต่มันคือการพูดแบบให้มันเคลียร์ให้มันตรงอ่ะไม่งั้นมันก็ไม่เคลียร์มันก็ไม่ตรง อ๋อโอเคครับได้ได้ตรงแล้วตรงแล้วพอแล้วออไม่ต้องฟีแล้ว <c oughs> ออโอเคถ้าเธอเข้าใจพี่ก็โอเคเข้าใจค่ะพีออ่ไม่พี่ก็บอกแล้วตอนใช่ไหมที่มีประเด็นใช่ไหมที่เราอันนี้การพี่ก็บอกว่าเออพี่ก็ยังเอ็นดูเธอในฐานะแบบน้องชายคนหนึ่งเสมอเอ็นดูอย่างเดียวเหรออะไรให้พี่ทําอะไรดูเอนอ่าเห็นป่ะหลานเนี่ยเห็นอ่ะทุกคนเห็นป่ะเ,ออเล่นเล่นเอาไม่เล่นละไม่เล่นละ ไม่เล่นละทุกคนเห็นปะล่ะไม่เล่นแล้วพูดเล่นพูดเล่นเอาล้วดูจริงไหมป่อยมันไม่ใช่เรื่องตลกอโอเคไม่เล่นละไม่เล่นละจงก็อยากเครียดเยอะดิมางงานมันเครียดไม่ได้เธอชีวิตเธอไปติดตลกทุกเรื่องไม่ได้อย่าไปเครียดเยอะไม่เครียดพี่เครียดเยอะได้เรื่องตลกพี่ก็ตลกแต่เรื่องหนึ่งที่พี่ไม่เคยตลกก็คือเรื่อง ความสัมพันธ์พี่ไม่ตลกเรื่องความรู้สึกพี่ไม่ตลกโอเคโวเคโอเคได้ได้อะไรบล่ะเออเรื่องแบบด่าคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยมันจะติดตลกได้โอเคเรื่องอื่นนะได้เรื่องไหนก็เรื่องแบบเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องความรู้สึกอะไรเงี้ยที่แบบจะมาล้อเล่นกันเหมือนเป็นคอนเทนต์น่ะอ่าอ่าเอาเรื่องความรักไปเป็นคอนเทนต์เอาเรื่องความรู้สึกเป็นเรื่องคอนเทนต์น่ะพี่ไม่ทำอ่ะเธอเธอเห็นพี่ทำเหรอไม่เห็น ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เมื่พิ่งมาขึ้นเนี่ยเออนั่นแหละอ่าหรือไม่เธอว่าไปตามดูก็ได้พี่เคยเอาเรื่องแบบเรื่องแบบพี่กับเธอมาหรือฟื้นมาทําเป็นเรื่องคอนเทนต์หรือพี่ไม่ทํานะแบบยังไงอ่ะอย่างเช่นก็คือไม่ทําไงเอามาทําเป็นเรื่องตลกอย่างเงี้ยเหมือนสมมติว่าเออสมมติว่าเออเลิกจากกันแล้วก็ยังมาแบบทําอะไรให้คนแบบลงหรืออะไรทําอะไรให้คนเข้าใจว่า พี่สื่อถึงเธอหรือหมายถึงเธอหรืออะไรแบบนี้<อ>พี่ไม่ตามโอเคโอเคใช่ไหมเขาไม่เข้าใจพี่ไหมเข้าใจค่อ,อแต่ไม่ได้หมายถึงว่าพี่แบบรังเกียจเธอหรืออะไรเธอนะที่ยังมีความความเอ็นดูแบบความปรารถนาดีๆให้เธอตลอดนคือพอเห็นนะพี่ยอมรับว่าพี่เห็นความเคลื่อนไหวเธอพี่ต้องเห็นอยู่แล้วเพราะว่าคนมันไม่ได้ unfollow กันมันไม่ได้บล็อกกันอะไรใช่ไหมมันก็ต้องเห็น ใช่ไหมแล้วทไมถึงพี่ทำใจได้อะไรได้เพราะว่าพี่เอ็นดูเธอไงอ้าวเอเอ,เอไม่ได้ดูดูอะไรนางไม่ได้ดูนางหรอกทุกคนตอนเป็นตอนที่ตอนต่อก่อ,อนที่คบกันดิฉันเบดพูดแรงกว่านี้อีกถ้าพูดอย่างนี้หน้าหน้าบึ้งแล้วถ้าตอนที่เป็นแฟนกันนาถ้าพูดแบบเนี้ยบึง้ง <Why? S 1> แล้วนี่ดีนะเนี่ยนางยังไม่บึ้งแม่อะไรใช่ไหม ใช่ใช่แล้ว่พี่พูดถูกป่ะเนี่ยหรือว่าพูดถูกพูดถูกน่ารักไม่พี่พูดถูกไหมหรือว่าพี่พูดอะไรรุนแรงไปวันนี้ถ้าพี่พูดอะไรรุนแรงพี่ขอโทษนะแต่ว่าพี่เป็นคนแบบนี้จริงๆเพิ่งเคยเห็นเจว์ชันเนี่ยอะดีเนาะอ่ะแล้วแต่ก่อนไม่ไม่ไม่พูดไม่อะไรแบบนี้กับเธอเลยอรอไม่บอกอะไรเธอแบบนี้เลยอรอพี่ไม่เคยมีโมเมนต์นี้อ่ะบอกเธอฟัง ไปเลื่อนแะไปเลื่อนละทุกคนนาไปละเจอกันนะโอเคโอเคไว้เจอกันได้ค่ะได้ค่ะสัส okay, ดีครับสวัสดีครับบายบาย,บายกดออกไง่ะเนี่ยกดเป็นไหมไม่เป็นครับต้องกดยังไงเอ่ยขอต้องกด